สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาย้ายปลาคาร์ฟนะครับไปไว้ที่ฟาร์มนะครับ เราจะย้ายด้วยออกซิเจนใส่ถ่านนะครับ ปลาเนี่ยเราจะใส่กระป๋องไปนะครับ เป็นปลาคาร์ฟทั้งหมด 8 ตัวนะครับ รูปร่างหน้าตาออกซิเจนใส่ถ่านนะครับ ก็จะแบบนี้นะครับ ก็มีให้เลือกมากมายหลายยี่ห้อหลายรูปแบบหลายหน้าตานะครับ ตัวนี้ที่ผมซื้อมาจะเป็น อะตอม 2 นะครับ น่าจะ 200 หน่อยๆนะถ้าผมจำไม่ผิด เวลาเรากดนะครับลมก็จะออกทางนี้ แต่ก่อนอื่นผมจะต้องเอาถุงครอบก่อนนะครับ กันปลามันโดดระหว่างเดินทางนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เสียงจะดังหน่อยนะครับสำหรับปั๊มลมใส่ถ่าน เดี๋ยวแอบดูข้างในนะครับ ว่าเราจะได้แรงลมประมาณไหนนะครับ นี่นะครับ ก็ประมาณนี้ก็เพียงพอนะครับ กับการเดินทางประมาณชั่วโมงนิดๆนะครับ ถ้าเกิดเป็นพวกปลาทองปลาหมอสีอะไรพวกนี้ที่มันไม่ค่อยกระโดดเนี่ยเราก็ไม่ต้องจำเป็นต้องหาอะไรปิดก็ได้นะแต่ถ้าปิดไว้ก็ดีที่สุดนะครับ ปลาคาร์ฟนี้กระโดดเก่งมาก ประมาณนี้นะครับ เสียงดังมากพอสมควรเลยนะครับ จากข้างหลังเนี่ย ได้ยินชัดแจ๋วมาถึงข้างหน้าเลยนะครับ ถึงที่หมายแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาเปิดดูกันเลยดีกว่า โอเคนะครับ อยู่ครบสมบูรณ์ดีนะครับ เดี๋ยวเราจะย้ายไปใส่ตู้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาใส่ตู้ 48 นิ้วชั้นบนนี้นะครับ อันนี้เป็นตู้ที่เราเติมน้ำไว้เฉยๆนะครับ ยังไม่ได้เลี้ยงปลาอะไรก็จะมีเศษขี้ฝุ่นเศษ ขี้ขยะต่างๆนะครับ เดี๋ยวเราก็ทำการดูดออกก่อนนะครับ แล้วก็เขี่ยตู้ให้ สะอาดนะครับ เดี๋ยวตอนนี้นะครับ ระหว่างรอเราก็จะเอา หัวทรายจากตู้นะครับ มาใส่ไว้ในกระป๋องก่อนนะครับ อาจจะใช้เวลาสักประมาณสักชั่วโมงหนึ่งนะครับ ตอนนี้เราจัดตู้เสร็จเรียบร้อยนะครับ เปิดระบบปั๊มรันระบบแล้ว เดี๋ยวเรามาดูปลากันชัดๆอีกครั้งนะครับ ก่อนลงตู้ ปลาคาร์ฟชุดนี้นะครับ แหมแสงก็น้อยด้วยวันนี้ ฝนจะตก ปลาคาร์ฟชุดนี้นะผมซื้อมาตัวละ20 บาทเท่านั้นนะครับ ซื้อมา8ตัวนะครับ ก็160 บาทนะครับ เป็นปลาที่แบบ ปลาเกรดธรรมดา เรียกว่าเป็นเกรดล่างๆเลยก็ว่าได้อะ ย้ายลงมาในตู้ดีกว่า เห็นชัดกว่านะครับ สาเหตุที่ใส่ตู้ไว้ก่อนก็เพราะว่าปลาจำนวนมันยังไม่เยอะนะครับ ก็แบบจะได้แบบดูแลได้ง่าย ๆนะครับ ดูแลได้ทั่วถึงนะครับ เวลามีอาการเจ็บป่วยอะไรก็จะได้เห็นได้ง่ายๆนะครับ เพราะว่าปลาพวกนี้มันเพิ่งมาใหม่ๆนะครับ แน่นอนว่า มันจะต้องมาปรับสภาพแวดล้อมอะไรอีกหลายๆอย่างที่นี่นะครับ